ท่านผู้ชมฮะ ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ที่ท่านผู้ว่าอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็แถลงแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้จะยื่นใบลาออกจากตำแหน่งผู้ว่ากทมต่อพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก่อนที่กกต.จะออกประกาศกำหนดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของกรุงเทพมหานครและเมืองพัทยาอย่างเป็นทางการในวันที่ 25 มีนาคม วันพรุ่งนี้ 10 โมงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการในการลงสมัครเลือกตั้งผู้ว่ากทมหลังจากเป็นผู้ว่ากทมมากว่า 5 ปีจากการแต่งตั้งของทางคสช.วันนี้พลตำรวจเอกอัศวินก็ได้เปิดใจกับทีมข่าว TOPNEWS ถึงความคืบหน้าการแก้ปัญหาโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวท่านผู้ชมฮะที่ทางกทมเกี่ยวพันโดยตรงมาตั้งแต่ต้นนะครับรถไฟฟ้าสายสีเขียวนะครับเป็นปัญหามาตั้งแต่โอ้โหนานมากนะฮะจนกระทั่ง คุณอัศวินออกไปวันพรุ่งนี้เนี่ยยังเป็นปัญหาคาราคาซังกันอยู่เลยนะฮะ
ครับ
มันก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวเนื่องกับกระทรวงคมนาคมแล้วก็บริษัทเอกชนก็ได้รับผลกระทบไปเต็มๆวันนี้ทางด้านของท่านผู้ว่าอัศวินก็ได้พูดถึงนะครับว่า ติดข้ออะไรบ้างกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวแล้วมีอะไรที่ทางคมนาคมร้องขอมาล่าสุดนะฮะ
ครับ
ตอบไปหมดแล้วนะ ตอบไปหมดแล้วแล้วคราวนี้เนี่ยเรื่อง อยู่ที่ในคณะครม.แล้วทุกอย่างเนี่ยตอบไปเขาถามมาทุกครั้งเราก็ตอบทุกครั้ง ทุกอย่างตอบหมดเรียบร้อยแล้วก็อยู่ในครม.แล้ว ตอนนั้นผมยังไม่ได้เป็นผู้ว่านะ มัน คือผมมาเป็นผู้ว่ากทมเนี่ยมาแก้ปัญหาทั้งนั้นแหละปัญหาที่คนอื่นเขาก่อกันไว้นะทั้งอย่างเนี่ย ไม่ได้เกิดในสมัยผมเลยสักเรื่องเดียวนะสักเรื่องเดียวเลยที่ว่าเรื่องคาปปช.อยู่ที่17 ปี13 ปีอะไรเนี่ย ไม่ใช่สมัยผมเลยสมัยก่อนผมมาทั้งนั้นเลยผมก็ต้องค่อยๆมา สางปัญหาออกให้นะ เรียบร้อยไปอยู่ที่ครม.แล้วเขาจะครม.จะว่ายังไงก็ต้องแล้วแต่ครม.แล้วเพราะเราต้องแล้วแต่ครม.เขา
นี่ครับก็คุณอัศวินบอกนะฮะว่าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยนะครับเกิดขึ้นก่อนที่ตัวเองจะเข้ามารับตำแหน่งผู้ว่ากทมนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของท่านและที่ผ่านมานะฮะ ตัวท่านก็เข้ามาแก้ปัญหามาสะสางปัญหาที่คนอื่นก่อเอาไว้และทุกเรื่องที่เกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวที่ค้างไว้ที่สำนักงานปปช.ก็เกิดขึ้นก่อนที่ตัวเองจะมารับตำแหน่งนะครับก็มาสางปัญหาทั้งหมดส่วนจะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับที่ประชุมครม.จะพิจารณานะครับ ก็มีรายงานท่านผู้ชมฮะมีรายงานจากกทมว่าเมื่อวันที่ 14 มีนาคมกระทรวงคมนาคมส่งหนังสือถึงนายขจิตชัดวานิชปลัดกรุงเทพมหานครเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการดำเนินโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวโดยท่านปลัดมอบหมายให้สำนักการจราจรและขนส่งนะครับพิจารณานอกจากนี้คมนาคมก็เชิญกทมเข้าร่วมประชุมหารือเพื่อพิจารณาหาข้อสรุปโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวในวันที่ 31 มีนาคมโดยทางกทมเตรียมรายงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะกำกับดูแลกทมรับทราบเพื่อขอรับนโยบายเพื่อกำหนดแนวทางการหารือร่วมกับกระทรวงคมนาคมในครั้งนี้นะครับ รถไฟฟ้าสายสีเขียวนี่เป็นปัญหามานานมากและข่าวก็บอกว่าคมนาคมเนี่ยถามปัญหาเดิมๆกับทางกทมอย่างที่ท่านผู้อัศวินบอกถามอะไรมาก็ตอบไปหมด
ครับ
ถามอะไรมาก็ตอบไปหมดแม้ว่าบางอย่างจะเป็นการถามซ้ำก็ตามนะฮะ นี่ครับ
คือสิ่งที่ขอมาก็คือขอเอกสารอย่างเช่นขอเอกสารการอนุมัติให้ทาง
ใช่
BTS เข้าไปติดตั้งระบบงานไฟฟ้าเอกสารที่กรุงเทพธนาคมอนุมัติเอกสารมติสภากทมในเรื่องของการว่าจ้างกรุงเทพธนาคมเป็นผู้ติดตั้งระบบคือขอเอกสารต่างๆมานะครับแต่คุณอัศวินแกบอกว่าแกเข้ามาสางปัญหาเกิดขึ้นสมัยก่อนแกเป็นผู้ว่ากทมแกคงลืมไปว่าก่อนหน้านี้แกเป็นรองผู้ว่ากทมมาก่อน
ใช่ เออ ใช่
สมัยนั้นแกก็อยู่ ในคณะผู้บริหารผู้ว่ากทมด้วยเพราะว่าคุณอัศวินขวัญเมืองเนี่ยเป็นรองผู้ว่ากทมถ้าจำไม่ผิดตั้งแต่ปี
เออ
2556 ในสมัยของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตร
ใช่
นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ยืดเยื้อยาวนานมานะครับ
และวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะเป็นวันที่คุณสกลทีภัททิยกุลนะครับว่าที่ผู้สมัครผู้ว่ากทม ในนามอิสระอีกคนหนึ่งนะก็จะ มีการแถลงนะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการวันนี้คุณสกลทีได้แถลงผ่าน เฟซบุ๊กได้โพสต์เอาไว้นะฮะ บอกว่า วันพฤหัสบดี 24 มีนาคม 17 นาฬิกานะครับเป็นต้นไปพบกับการแถลงนโยบายและเปิดตัวอย่างเป็นทางการของผมนะครับที่ บางรักริเวอร์วิว นะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดก็ขอจำกัดผู้เข้าร่วมจำนวน 10 ท่าน โดยสามารถสแกน QR Code นะครับบอกเหตุผลที่อยากเข้าร่วมฟังเจ้าหน้าที่จะติดต่อกับ 10 ท่าน ที่เหตุผลโดนใจผมที่สุดครับโดยจะมีการตรวจ ATK ทุกท่าน ก่อนเข้าร่วมงานครับผม นี่นะฮะแล้วก็ชม Facebook Live ได้ในเพจสกลทีภัททิยกุล นะครับวันพรุ่งนี้จะแถลงเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะ
ครับ
นี่
เหมือนหาผู้โชคดี10ท่านไปฟังเลยนะครับ
โอ้โห
วันพรุ่งนี้นะครับ
น้อยมาก
แล้ววันนี้เนี่ยทางพรรคประชาธิปัตย์เองเนี่ยนะครับก็มีการเปิดตัวในเรื่องของศูนย์อำนวยการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็สกนะครับโดยคุณองอาจคล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นรองหัวหน้าที่ดูแลกทมเนี่ยก็บอกว่ามีการเตรียมการกันมาอย่างต่อเนื่องเรื่องสำคัญ3เรื่องของการเลือกตั้งผู้ว่ากทมเนี่ยคือเรื่องแรกเรื่องการเตรียมนโยบายเพื่อการรณรงค์หาเสียงเพราะว่าต้องเอามาผสมผสานกันระหว่างนโยบายของผู้สมัครคือคุณสุชาติชวีซึ่งมีมาอยู่แล้วกับนโยบายของพรรคเอามาผสานกันให้ได้เรื่องที่2คือเรื่องตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้เป็นสกทางตอนนี้ก็หาครบทั้ง50เขตแล้วก็มีการเปิดตัวทั้ง50เขตไปแล้ว
อืม อืม
ส่วนเรื่องที่3คือเรื่องการเตรียมการบริหารจัดการการเลือกตั้งทั้งหมด จะให้เป็นองคาพยพที่สำคัญนะครับโดยมีการเปิดตัวผู้อำนวยการการเลือกตั้งก็คือคุณปรินพานิชภักดิ์นะครับคุณปรินเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เหตุที่ คุณปรินพานิชภักดิ์มาเป็นผอ.ศูนย์เลือกตั้งผู้ว่ากทมแล้วก็ผู้ว่าแล้วก็สกเนี่ยนะครับเหตุผลหลักก็คือ1เป็นรองหัวหน้าพรรคเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ก็เป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งสามารถที่จะนำพาแล้วก็นำเสนอนโยบายต่างๆไปได้แล้วก็ทางคุณปรินเองเนี่ยก็เป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งของพรรคประชาธิปัตย์ก็จะมีรองผู้อำนวยการ9คนก็คือ
เข้ามารับตำแหน่ง
หม่อมหลวงอภิมงคลสนกุลดร.
รองหัวหน้าพรรคตั้งแต่วันที่ 15 กุมภาพันธ์
อ๋อ
ธราดล คุณณัฐบรรทัดฐาน
2566 ได้มีโอกาสลงพื้นที่รับฟังปัญหาเยอะครับแล้วอย่างที่ก็ทำงานเยอะในทีมเศรษฐกิจทางคุณปูจรุนวันและอีกหลายท่านที่มาช่วยงานกับทีมเศรษฐกิจ
พลตำรวจตรี ดร. วิชัยสังประภัยคุณเกียรติฟ้าเลาหะพรสวรรค์คุณเจนจิรารัตนเพียรคุณตรุณวรรณ
ที่มาร่วมงานกันอย่างต่อเนื่อง
ชาญพิพัฒนชัยคุณอภิมุข
พอเรารับฟังปัญหาแล้วเนี่ยเราเห็นชัดว่าการกระทำที่เราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ฉันทวานิชแล้วก็ดร. ธนวัฒน์ปัญญาสกุลวงศ์ครับ
ก็ยังผลงานอย่างที่คุณปูได้ฉายภาพในสปชปชปที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อืม
ส่วนตัวผมเองผมเชื่อว่าคนกรุงเทพ
อืม
คือตอนนี้ก็ทุกคนก็เริ่มเปิดตัวกันนะครับ ส่วนคุณสิทธาธิวารี จากพรรคไทยสร้างไทยนะครับ
อ่า
คุณสิทธาธิวารีเนี่ยก็ชูประเด็นว่าเราจะทำในสิ่งที่ ผู้ว่ากทมไม่เคยทำ นะครับคือคุณสิทธาธิวารีเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ในกรุงเทพมหานครมาก่อนเพราะคุณสิทธาธิวารีเนี่ยเคยเป็นสสกทมเขตคลองเตยเนี่ยถึง2สมัย
ครับ อืม อืม
ในสมัยพรรคไทยรักไทยนะครับฟังเสียงคุณสิทธาครับ
อืมอืม อืม
วันเปิดตัวจะเป็นวันที่ 30 ครับ ก่อนสมัครวันที่ 31 นะครับ ในส่วนของนโยบายนะเบื้องต้นเนี่ยก็จะบอกในกรอบของนโยบายให้ได้รับทราบ แต่ว่าในนโยบายแต่ละข้อเนี่ยซึ่งได้เตรียมไว้แล้วเนี่ยก็จะมีหลาย ๆ ข้อซึ่งเราอยากจะเก็บแล้วก็จะมี timing ที่จะออกนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะทราบเรื่องไหนเนี่ยเราก็จะบอกให้ฟังว่าสิ่งที่เราคิดจะทำให้คนกรุงเทพเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะได้ยินตอนเลือกตั้งว่าผู้ว่าคนนู้นมีนโยบายนู้นมีนโยบายนี้ แล้วก็คนก็ไปเลือก แต่ว่าจนถึงทุกวันนี้เราถามว่ากทมเนี่ยพัฒนาไหมก็พัฒนาไปจากเดิม เยอะไหมก็เยอะตามช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะครับ แต่เมื่อเราไปเทียบกับมหานครอื่น ๆ ในโลกเนี่ยเราจะเห็นว่าการพัฒนาหรือ speed ความเร็วในการที่พัฒนาเนี่ยมันแตกต่างจากเขาซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสำคัญเราเลยมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คนพูดเนี่ยครับเราจะเข้าไปทำ จึงออกมาเป็นแคมเปญว่าเราจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากทมไม่เคยทำนะครับผมเป็นสสในเขตคลองเตย มา2สมัยเพราะฉะนั้นเนี่ย สองสมัยเพราะฉะนั้นผมรู้ในเรื่องของปัญหาของคนกรุงเทพในเขตและขณะเดียวกันเนี่ยหลังจากที่เป็นสสก็เข้าไปทำงานกับรัฐบาลเป็นโฆษกรัฐบาลเป็นรองเลขานายกอีกเราทราบแล้วเราก็ลงทุกพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามีความพร้อมในเรื่องข้อมูลไหมมีความพร้อมในเรื่องนโยบายไหมเราอยู่กับตรงนี้อยู่กับข้อมูลคลุกอยู่กับปัญหามาสำหรับตัวผมก็20กว่าปีส่วนคุณหญิงสุดารัตน์ก็30ปีพอดีนะครับก็เราเชื่อมั่นว่าเรารู้ปัญหาที่แท้จริงแล้วเรามี solution ในการแก้ไขครับ
อืม
คือคุณสิทธานี่คะแนนเสียงก็จะ ใกล้เคียงกับฐานของพรรคเพื่อไทยนะครับ
อ่าอ่า
ส่วนพรรคเพื่อไทยจะส่งใครหรือเปล่าเนี่ยวันนี้ผู้สื่อข่าวก็พยายามไปถามนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับว่าได้ทาบทามคุณชัชชาติอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังลงหรือเปล่านะครับคุณชัชชาติก็บอกว่าเดิมทีเนี่ยคุณชลน่านเนี่ยก็บอกว่าเดิมทีคุณชัชชาติก็เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วแต่เมื่อเขาจะมีจุดยืนลงสมัครในนามอิสระก็เป็นสิทธิ์ของคุณชัชชาตินะครับซึ่งทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็กล่าวชัดเจนว่าพรรคเพื่อไทยจะหาใครมาเป็นแคนดิเดตผู้ว่ากทมหรือไม่เนี่ยนะครับก็ต้องหาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่นิยมให้ได้มากกว่าคุณชัชชาติเท่าที่มีตอนนี้เนี่ย
อืม
ยังหาไม่เจอ
อืม
แปลว่าพรรคเพื่อไทยไม่สามารถหาใครดีกว่าคุณชัชชาติละ
เออ
ก็ เหมือนประกาศไกลๆว่าสนับสนุนคุณชัชชาติให้เป็นตัวแทนเพราะว่าคุณชัชชาติก็เคยเป็นแคนดิเดตเป็นผู้สมัครเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะครับ
อืม นี่แหละฮะ ก็นับรวมๆแล้วก็ 7-8 คนแล้วนะฮะ
ครับ
นี่ฮะ สนามผู้ว่ากทมนะครับเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้นนะครับภายในสัปดาห์นี้แหละฮะ
แต่ลองสังเกตนะคุณกนกพรรคที่ประกาศตัวผู้สมัครผู้ว่าเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพรรคที่ยังไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เออ
เพราะว่ากฎหมายปัจจุบันนี้เนี่ยการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย
เออ ครับ
ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปช่วยหาเสียงไม่ได้
อืม
ไปทำอะไรไม่ได้มันจะมีข้อจำกัดอยู่เพราะพรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ยก็จะไม่ส่งพรรคพลังประชารัฐก็จะไม่ส่งเพราะว่า
อืม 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 เออ เออ
ถ้าประกาศว่าส่งแล้วเกิดรัฐมนตรีไปช่วยหาเสียงหรือสสไปช่วยหาเสียงเนี่ย
อืม
มันจะมีความผิดได้
ถ้าส่งต้องวางตัวให้ดีใช่ไหมฮะ
ต้องวางตัวให้ดีแล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างประชาธิปัตย์เนี่ย
ต้องวางตัวให้ดี เออ
อาจจะกล้าส่งเพราะถือว่าทีมกฎหมายเนี่ยแข็ง
เออ
พอหลังจากส่งไปแล้วเนี่ยคนที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทุกคนเนี่ย
อย่าไปยุ่ง
จะไปช่วยเดินหาเสียงไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าใช้อำนาจหน้าที่ในการไปช่วยหาเสียง
เออ มันก็ดูแปลกๆอยู่นะ พรรคส่งได้แต่ว่าคนผู้บริหารในพรรคเนี่ยก็ต้องวางตัวให้ดี
แต่ คือถ้าดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เออ
มันก็จะเป็นโอกาสของพรรคที่เกิดใหม่ๆที่จะส่งแล้วสามารถออกไปช่วยหาเสียงได้เต็มที่เลย
อืมอืม
อย่างพรรคของคุณหญิงสุดารัตน์อย่างเงี้ย
อืม
คุณหญิงแกไม่มีตำแหน่งแล้วในพรรคเองก็ยังไม่มีสสสักคนหนึ่ง
ไม่มีตำแหน่ง เออ
ก็ไปช่วยได้เต็มที่หรืออย่างพรรค บางพรรคเนี่ยก็ที่เป็นพรรคใหม่ๆเนี่ยก็สามารถจะประกาศได้เต็มที่ว่าจะส่งใครนะครับ
อืม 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 อีกคลิปหนึ่งฮะท่านผู้ชมฮะ จาก Facebook ของคุณสุรพันธ์ฮะหรือว่าคุณหมอสุรพันธ์เจริญธัญรักษ์นะครับอายุรแพทย์โรคระบบหายใจและเวชบำบัดวิกฤตโรงพยาบาลขอนแก่นนะฮะ ได้โพสต์เรื่องราวน่ารักน่าเอ็นดูของคุณตาท่านหนึ่งที่มาพบหมอตามนัดแต่เนื่องจากคุณตาไม่ถนัดภาษาอังกฤษและอายุมากแล้วนะครับ จึงใช้วิธีการตัดแปะกล่องยา นี่ฮะตัดแปะกล่องยาแล้วก็เขียนระบุเอาไว้ว่ายาชนิดไหนกินแล้วเหลือเท่าไหร่ รวมถึงเขียนบอกอาการป่วยพร้อมยกตัวอย่างชัดเจน เห็นไหมฮะ โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่าขออนุญาตคุณตาถ่ายรูปเพราะถูกใจมาก มาตามนัด โรคถุงลมโป่งพองคุณตาไม่ถนัดภาษาอังกฤษแต่ไม่ใช่อุปสรรคแกแปะหน้ากล่องซองตัดมานับมาให้ดูว่าแต่ละตัวเหลือเท่าไหร่ เอายาพ่นมาให้ตรวจสอบวิธีใช้งานพร้อมเขียนจดอาการตัวเองมาอย่างละเอียดแกกลัวลืมซูมได้ไหมฮะขอดูหน่อยได้ไหมฮะขอดูใกล้ๆได้ไหมฮะ ซูมเข้าไปให้หน่อยได้ไหมฮะ ซึ่ง จริงๆแล้วเป็นความรับผิดชอบของผู้ป่วยนี่ท่านผู้ชมฮะเขียนบรรยายมาเสร็จสับเรียบร้อย เห็นไหมฮะ
หมดแล้ว
มีทำลูกศรหมดแล้วกินหมดแล้ว
<chuckles> เหลือ2กล่อง ไม่ค่อยได้ใช้ <chuckles>
โอ้โหเห็นไหม โอ้โห คือยื่นให้คุณหมอเนี่ย หมอแทบจะไม่ต้องถามอ่ะ
ฮะ
อ่านเอาเลย
ครับ
นี่ให้ความร่วมมือดีมากเป็นคนไข้ในอุดมคติเลยนะฮะ สุดยอดเลยฮะ เห็นไหมฮะ โพสต์นี้มียอดแชร์ไปประมาณเกือบ 9,000 ครั้ง มีชาวเน็ตคอมเมนต์นะฮะเอ็นดูความน่ารักของคุณตาเป็นจำนวนมากนี่คือคนไข้ในอุดมคติขอให้คุณตาหายไวๆสุขภาพแข็งแรงนะคะคุณตาสุดยอดมากเลยค่ะเอ็นดูคุณตานะคะชอบคนไข้แบบนี้ค่ะ นี่ อะไรอะสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม อาการที่เป็นอยู่ขณะนี้เหนื่อยง่าย
คือแกเขียนอาการมาด้วยไงครับแกกลัวลืม
เป็นเกือบทุกวัน
แกกลัวว่ามาหาหมอแล้วบรรยายอาการตัวเองได้ไม่หมดแกก็เลยต้อง
ใช่ ใช่ พอนึกได้เขียนเลย
เขียนเลยเขียนมาเลย
ใช่
ว่าถึงหมอซักอาการนี่ก็จะได้เอาให้ชัดเจน
ดูดิฮะท่านผู้ชมฮะเวลาลุกนั่งมีอาการหน้ามืด และเวียนศีรษะเล็กน้อยเขียนหมดเลยอ่ะ
ครับ หมอจะไม่เสียเวลา
กล้ามเนื้อต้นขาทั้งสองข้างไม่ค่อยมีแรง เดินได้ช้าก้าวขาไม่ถนัดโอ้โหสุดยอดจริงนะ
เดี๋ยวผมต้องเลียนแบบคุณลุงคนนี้ละเพราะว่าเวลาผมไปหาหมอบางทีหมอถามว่าเอ๊ะตอนนี้ทานยาอะไรอยู่บ้างนะบางทีผมนึกออกไม่หมดนะ <laughs> ว่ายาที่ทานอยู่ประจำวันนี้มีอะไรบ้าง
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะ
นี่เป็นตัวอย่างที่ดี
ท่านผู้ชมดีนะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะนึกได้ตอนไหนเขียนเลยฮะ
ครับ
นี่ช่วยคุณหมอ